หลังจากที่ไอ้งูหลาม ดอนนี่ เนียเตส อดีตแชมป์โลก 4 รุ่น ชาวฟิลิปปินส์ comeback กลับมาคว้าแชมป์จูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO International ที่ว่างด้วยการชนะคะแนน พาโบ คาริโย นักชกโคลัมเบียอย่างเป็นเอกฉันท์ 96-95 98-92 และ 99-91 ที่ดูไบเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานั้น โดยมีรายละเอียดการชกดังนี้ โดยที่เกมการชกในช่วงแรกเป็นเนียเตสออกหมัดเย็บเพื่อเซตหมัดขวาเป็นหลัก โดยขณะที่คาริโยนั้นก็คอยหาจังหวะดักสวนของตนเอง แต่ก็ดูจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก เลยหันมาออกหมัดมากขึ้นในยกที่ 3 แต่ทว่าก็มักจะถูกหมัดเย็บของเนียเตสทำลายโมเมนตัมจนเสียจังหวะอยู่ตลอดเวลา พอขึ้นยกที่ 4 นั้นเนียเตสก็หันมาปล่อยหมัดตัดลำตัวของคาริโยบ้าง และใช้ความรวดเร็ว ถอยหลังหลบหมัดสวนของคาริโย ซึ่งดูจะทราบดีว่ากำลังตามหลังอยู่ ก็เลยเทหมดหน้าตัก หันมาเดินหน้าตะลุมบอลกับเนียเตสในยกที่ 5 และหลังจากนั้นการแก้เกมไม่ตกและถูกนำมาโดยตลอด คาริโยเองก็จัดการลุยแหลกในยกที่ 10 ไล่สวิงมาใส่เนียเตสอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ทำอะไรเนียเตสที่เก่ากว่าไม่ได้ ถูกเนียเตสดักสวนกลับมาเป็นระยะระยะ ครบกำหนด 10 ยกไปจนได้นั่นเอง